สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัดที่สวยมากๆแห่งหนึ่งใน Chiangrai นะคะ วัดร่องขุ่นค่ะ สถาปัตยกรรมพุทธศิลป์ร่วมสมัยที่โดดเด่นมากจริง
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เห็นภาพก็รู้เลยว่าเป็นที่ไหน สีขาวๆ สวยเด่นสะดุดตานาค
ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากวิกิพีเดียนะคะ เราจะมาดูกันว่า เออ มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่เบื้องหลังความงามนี้บ้าง
ครับผม วันนี้ออกแบบแล้วก็สร้างโดยศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เริ่มสร้างจริงจังตั้งแต่ปี 2540
อยู่ที่ Chiangrai อำเภอเมือง ตำบลป่าอ้อดอนชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วประวัติเขาก็น่าสนใจนะครับ เดิมทีเนี่ยวัดร่องขุ่นเป็นแค่สำนักสงฆ์เล็ก ๆ เองครับ มีมานานแล้วตั้งแต่ประมาณพศ 2430 โน่นเลย
โห นานมากเลยนะคะ แล้วเขาย้ายที่ด้วยเหรอคะ
ครับ มีการย้ายที่ตั้งมาบ้าง จนมาอยู่ที่ปัจจุบันนี่แหละครับ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้วัดกลายเป็นแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนจริง ๆ น่าจะอยู่ช่วงปี2538 ถึง 2540 นะครับ ตอนนั้นโบสถ์หลังเดิมที่สร้างไว้ตั้งแต่ปี 2507 เนี่ย มันทรุดโทรมมาก
อ๋อค่ะ
ทางวัดเขาก็พยายามจะสร้างหลังใหม่กัน แต่พอเริ่มทำโครงสร้างไปได้แป๊บเดียว ก็ติดปัญหาเรื่องเงินทุน
แล้วก็มาเจอวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 พอดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จังหวะนั้นพอดีเลย
แล้วอาจารย์เฉลิมชัยซึ่งท่านเป็นคนบ้านร่องขุ่นโดยกำเนิดก็เข้ามาพอดี
ถูกต้องครับ อาจารย์ท่านเข้ามาปี 2540 เลย ใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับแบบใหม่หมดเลย ตามสไตล์งานศิลป์ของท่าน
โห ทุ่มเทมากๆเลยนะคะ
ครับ ท่านตั้งใจจะสร้างให้เป็นงานศิลป์เพื่อแผ่นดิน ถวายเป็นพุทธบูชาเลย
การตัดสินใจทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ทั้งลงแรงลงเงินส่วนตัวมหาศาล ต้องมีแรงบันดาลใจที่แข็งแกร่งมากๆแน่เลยค่ะ
ครับผม จากข้อมูลที่ดูมา แรงบันดาลใจหลักๆ ของท่านมี 3 อย่างครับ 1. คือชาติ ท่านอยากสร้างศิลปะที่ยิ่งใหญ่ไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินเกิด
อืม ค่ะ
2. คือศาสนา ท่านบอกว่าธรรมะทำให้ชีวิตท่านเย็นลงเลยอยากอุทิศตนทำงานให้พระพุทธศาสนา
และ 3 ก็คือ
พระมหากษัตริย์ครับ คือท่านเคยได้ถวายงานใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ประทับใจในพระปรีชาสามารถมากๆ ก็เลยอยากสร้างงานพุทธศิลป์นี้ถวาย เป็นเหมือนศิลปะประจำรัชกาลไปเลย
โห แรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ทั้ง 3 ด้านเลยนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนออกมาในตัววัดยังไงบ้างคะ ที่ชัดสุดก็คือสีขาวเลย
ใช่ครับ สีขาวล้วนของโบสถ์เนี่ยแทนพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนสะพานที่เราต้องเดินข้ามก่อนเข้าตัวโบสถ์นะครับ
ค่ะ สะพานยาวๆนั่น
อันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการข้ามวัฏฏะสงสาร คือวงจรการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อจะไปสู่พุทธภูมิ หรือแดนพระพุทธเจ้านั่นเอง
อ๋อ แล้วตรงทางขึ้นสะพานที่มีเหมือนปากอ้าๆมีเขี้ยวแหลมๆดูน่ากลัวหน่อย อันนั้นล่ะคะคืออะไร
อันนั้นคือปากพญามารครับ หรือถ้าจะสื่อความหมายก็คือ กิเลสตัณหาในใจเรานี่แหละครับ ที่เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ก่อนจะเข้าสู่แดนบริสุทธิ์
โห ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ แล้วถ้าสังเกตดีๆ ตรงสันสะพานสองข้าง จะมีรูปปั้นอสูรอยู่ข้างละ 8 ตน รวมเป็น 16
ค่ะ มีความหมายอีกไหมคะ
มีครับ อันนั้นแทนอุปกิเลส 16 ประการที่เราต้องระวัง
โห นี่คือทุกอย่างมีความหมายทางธรรมะหมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ อย่างเหนือหลังคาบันไดทางขึ้น ก็มีดอกบัวทิพย์4ดอก แทนซุ้มพระอริยเจ้า4พระองค์ หรือบันไดทางขึ้นโบสถ์3ขั้น ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หลักไตรลักษณ์นั่นเองครับ
การรู้ความหมายพวกนี้ทำให้เวลาเราไปวัดร่องขุ่นมันไม่ใช่แค่ไปดูอะไรสวยๆ งามๆเลยล่ะคะ แต่เหมือนได้เรียนรู้ธรรมะไปด้วยเลย แต่ก็ได้ยินมาว่าวัดก็เคยเจอเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ แผ่นดินไหวใหญ่ที่ Chiangrai เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 นะครับ ตอนนั้นวัดเสียหายหนักมาก
เสียหายขนาดไหนคะ
ผนังโบสถ์ร้าว กระเบื้องแตกหล่น ยอดฉัตรพระธาตุก็หักลงมา ภาพวาดฝาผนังก็เสียหายเยอะครับ
โห
ตอนนั้นอาจารย์เฉลิมชัยถึงกับเคยคิดจะทุบทิ้งเลยนะครับ แต่สุดท้ายท่านก็ตัดสินใจบูรณะขึ้นมาใหม่
ก็ถือเป็นบททดสอบเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังกลับมาสวยงามได้เหมือนเดิม แล้วอาจารย์ท่านมองอนาคตของวัดนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ท่านเคยบอกไว้นะครับว่า โครงการสร้างวัดทั้งหมดเนี่ยอาจจะใช้เวลาเกินชั่วชีวิตของท่าน กว่าจะเสร็จสมบูรณ์
โอ้
เพราะมันเป็นงานที่เลิศแล้วก็ใหญ่มากจริง
เป็นการอุทิศตัวที่น่าทึ่งมากค่ะ สรุปแล้ววัดร่องขุ่นนี้ก็คือเป็นมากกว่าแค่ วัดจริง ๆ แต่เป็นผลงานพุทธศิลป์ร่วมสมัยที่เกิดจากการอุทิศทั้งชีวิตของศิลปินคนหนึ่งเพื่อชาติ ศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์
ครับผม แล้วก็ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ได้อย่างมีเอกลักษณ์มาก
ถึงจะเคยเจอภัยธรรมชาติ แต่ก็ยังคงยืนหยัดเป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนมากๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นการผสมผสานความเชื่อ ศิลปะ และก็ความมุ่งมั่นส่วนตัวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ว่า การนำเสนอหลักธรรมทางพุทธศาสนาผ่านงานศิลปะร่วมสมัยอย่างวัดร่องขุนเนี่ย มันเปิดมุมมองใหม่ ๆ ในการสืบทอดคำสอนได้ยังไงบ้าง แล้วการที่เราได้ไปเห็นไปสัมผัสสถานที่จริง ๆ เนี่ย มันให้ความรู้สึกหรือความเข้าใจที่ต่างจากการแค่อ่านหรือฟังเรื่องราวอย่างเดียวหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ